นี่มานี่มา มานี่เร็ว ข้างทางกัน มา ทางนี้ทางนี้ นี่มา มาทางนี้ นะ เอาเร็วเร็ว ไม่โยน แกะได้ป่ะ แกะได้ไหม เดี๋ยวรถมา ไม่ไปแล้วนะ ไม่ไปแล้วนะ ไม่ไปแล้วเนอะ กินเลย
เราจะไปหิ้ว
มันจะไม่หิว
บอกกูให้
จะเอาอีกก็สิ
กูให้
ไม่ไปแล้วไม่ไปแล้วหมดแล้ว ไม่ไปแล้ว ไม่ไปไหน มาเร็ว ไอ้เกี้ยวโผล่มาไอ้ข้าวไม่กล้าวิ่งมาข้าวมา ข้าวมาเร็ว หมดตรงนี้แหละ ข้าวมา ข้าวมาลูกมา เร็ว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  มาเร็วเร็ว มาหาแม่เร็ว มาเร็วเร็ว ไอ้เสือ ไอ้เสือ เสือดักหน้าไว้
ห่วง
ตีไอ้เสือก่อนดิ ไอ้เสือ มามาข้าวมา ข้าวมาเร็ว ข้าวมาแม่เร็ว
ให้ไอ้นี่ไปจ้ะ
ข้าวมา มาเร็วลูกวิ่งมา คือนี่แหละให้ข้าวมันข้าวมันได้กินข้าวบ้านแหละนั่นกระดูกมากนะนั้น อ่ะ อ่ะ ไอ้ร่างไปไหนวะ
เนี่ย
ร่างแดงอ่ะ
มันมาจากไหนตัวง หมดพอดี
อ่ะค่ะอ่ะ อ้าว น่าจริงเลยไอเดนิน นินมานี่
เบน นินมานี่ มาอันนินไปแล้ว
แล้วให้วิ่งนี่ทำไมเนี่ย ข้าวมาลูกมา มาแม่เร็ว เวลาให้วิ่งนี่เอามาตรงนี้แปลกอดกินทุกครั้งมาลูกมามาแม่เร็ว มาเร็วรถด้วยดูรถด้วย มา ไอ้หลังก็ไม่กล้ามาเห็นไอ้พวกนี้อยู่นี่ มาลูกมา มาเอา มาเอาเร็ว แม่เอากระดูกมาให้เร็ว เร็วๆ ค่ะ แม่จะไปแล้ว มาเร็วๆ มาแม่เร็วๆ หมดแล้ว ต้องไปห้าลิ้นดำแล้วเนี่ย มาลูกมา มาเร็ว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  กลัวมันทำไมอะลูก มาเร็ว มาเร็ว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  มา มาเร็วเร็ว วิ่ง วิ่งลูกมา วิ่งมา วิ่งมา พอดีเลย คนละทุ่งเร็ว มาหลังมา มาเร็วเร็ว มาเร็วเร็ว อ่ะ แม่กระดูกมาให้หนูนี่ เร็วเร็ว เร็วเร็วค่ะ ไม่ต้องกลัวมันหรอก แม่อยู่นี่กลัวทำไมล่ะ อ่ะ อ่ะ อ่ะลูก อ่ะ อ่ะ แม่กระดูกมาให้อันเบ้อเริ่มเลย อ่ะ แดง อ่ะ อ่ะ หลังมาเร็ว หลังมา หมดแล้วลูก อ่ะ หลัง อ่ะ เร็วๆ รถนะลูก วิ่งแจ้นเลย รถลูก วิ่งทำไมบนถนนแล้ว เออ วิ่งข้างๆ เออ เออ อ้าว กินข้าวไม่ไปแล้ว ได้ครบกัน แล้วแม่โยนให้แล้วเนี่ย มาเอาสิ มาเร็ว โยนค้างต้นกระถินอยู่นู่น อ่ะลูก อ่ะ อ่ะ มาเร็ว เร็วเร็วเร็ว ยัง ไอ้เขียว นั่น ไอ้เขียว ไอ้เขียว ตีเขียวก่อนสิ ยัง ให้ข้าวมันกินมั่ง นี่ นี่ ไอ้เขียว เอานี่เร็ว อู้ น่าเบื่อว่ะ น่าเบื่อไอ้เขียวว่ะ เราไปแย่งมันทำไมแล้ว ฮะ เขียว แย่งไอ้ข้าวมันทำไมล่ะ อันนั้นก็เซ่อจังเลย มา เวลาให้ก็ไม่อยากจะรีบเลย เขาก็แย่งหมดนั่นแหละ อดกินไหม อันนี้ให้โยนให้ตั้งนานเลยเนี่ย ไม่เห็นค้าง